สวัสดีค่ะ บ่าวอุบล มาทอดปอเปี๊ยะกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ มาค่ะ มาชิมเลย มาเลยค่ะ <laughs> หายตัวมาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นไลฟ์สด ทอดปอเปี๊ยะจากสวีเดนค่ะ ไส้เราผัดสุกแล้วนะคะ เราทอดให้แค่แป้งเหลืองกรอบค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เลาะไปเรื่อย บายคะนิ้ง ทอดปอเปี๊ยะค่ะ ทอดปอเปี๊ยะค่ะน้องค่ะ อยู่ต่างแดนต้องทำกินเองค่ะ นี่อันใหญ่มากเลย 2 อันอิ่มค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณ FC ที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณคุณบ่าวอุบลค่ะ คุณหนุ่ม วันนี้งานเยอะไหมคะ ทำปอเปี๊ยะทอดค่ะ อยู่ต่างแดนต้องทำกินเองค่ะ เอาน้ำมันออกหน่อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณหนุ่มสีเหลืองสวยไหมคะนี่ อันใหญ่ค่ะ ดูมือพี่นี่ ใหญ่ค่ะนี่ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องลูกหนอน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะน้องลูกหนอน อันยาวนะคะนี่ เต็มมือเลย ปอเปี๊ยะคนสวีเดน <laughs> ขอ10ตัว ได้เลย เดี๋ยวส่งไปรษณีย์ไปให้ค่ะ นี่จำได้ว่า ทำครั้งสุดท้ายคือเมื่อเดือนสิงหาปีที่แล้วแหละ เดือนเดียวกันนี่แหละ ปีที่แล้วเขาวันเกิดลูกสาว แฟนอายุ50ปีนี้51เท่ากับว่าไม่ได้ทำมาปีหนึ่งเลยเร็วมาก เหลืองกรอบค่ะน่าอร่อยค่ะ เหลืองเหลืองนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะปอเปี๊ยะ ต้องหยิบขึ้นมาชมแบบนี้ <laughs> เอามาเล่นแบบนี้ค่ะ เหมือนของคุณยายบุญค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ อุ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องค่อยๆ ต้องค่อยๆ หมุนหมุนหมุนให้เขาสุกเหลืองทั่วๆกัน คุณโอเล่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่แวะมารับชม นี่ค่ะ ปอเปี๊ยะ ขนาดใหญ่ค่ะ ขนาดใหญ่ อันละ10บาทค่ะ อันละ10บาท คนที่นี่เขาทำขาย เขาทำอันละ10โครนเลยนะคะ ลูกหนอน 10โครน อันละ10โครนเนี่ยตกอันละ30กว่าบาทเลยนะ บางคนเขาก็ไม่ทำ เขาก็ไปสั่งเอาไง สั่งคนที่เขาทำ แต่เราอะไม่ทำเอง มีเวลาก็ทำค่ะ แป้งเหลือห่อไม่ครบค่ะ เขาห่อหนึ่งได้40อัน แต่ว่าเราห่อไม่ครบ ไม่รู้ได้กี่อันแล้วเนี่ย เนี่ยลองนับดูสิ ทอดครั้งละ5 10 15อัน 20ได้20อัน คุณสาราชรส สวัสดีค่ะ คุณสาราชรส อุตส่าห์แวะมาให้กำลังใจ 25 3 30 33อัน ได้33อันค่ะ นี่ค่ะ มาทานปอเปี๊ยะด้วยกันค่ะ ปอเปี๊ยะร้อนๆค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปสั้นหน่อย เอามือถือไหนล่ะ ปอเปี๊ยะร้อนๆสักชิ้นไหมคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ บางบ้านเขามีหม้อทอดไฟฟ้า มันก็ง่ายค่ะ เราไม่มี เราก็ใช้แต่แบบบ้านๆแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ปอเปี๊ยะทอดเสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ FC นี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ รักๆค่ะ รักๆ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณสาราชรสขอบคุณคุณโอเล่จี เคค่ะ เราก็จะติดภาษาสวีเดนเนาะ ขอบคุณคุณบ่าวอุบลค่ะ ขับรถปลอดภัยค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณหนุ่ม ขับรถระวังนะคะ ลงลงเลยค่ะ ลงเลย ขอบคุณมากค่ะ ขับรถก็อุตส่าห์แวะมา ขอบคุณมากๆค่ะ น้องลูกหนอนพี่หาที่กด ตัดไฮไลท์ไม่เจอน้องลูกหนอน มันอยู่ตรงไหนอะ เอาหายไปเลย ขอบคุณค่ะมากค่ะ คุณหนุ่ม ตัดไฮไลท์ไม่ได้อะน้องลูกหนอน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณ ที่ผ่านเข้ามารับชมค่ะ กดตรงสี่เหลี่ยมมันไม่มีเลยอะลูกหนอนมันมีเครื่องหมายหมุนกลับแล้วก็ไมโครโฟนแล้วก็เป็นรูปกล้อง แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ สี่เหลี่ยมตรงนี้เหรอ แชทไม่มีอะ ลูกหนอนของพี่ไม่มีอะค่ะ แม่วา แม่วาขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะแม่วาขอบคุณค่ะ นี่ค่ะแม่วา จริงๆอ่ะ เราก็ไม่ค่อยชอบกินนะทำกินเองเนี่ย กินดีก็แค่อันสองอันแค่นั้น ทำไปให้หลานๆทานค่ะ ขอบคุณแม่วานะคะ ใส่ประแจให้แม่วาก่อน <laughs> ปอเปี๊ยะอันใหญ่ค่ะแม่วา เต็มฝ่ามือเลย นี่เต็มฝ่ามือพี่เลยนี่ ดูนะคะนี่ อันเดียวอิ่ม ให้สองอันเลย คนละสองอัน 30กว่าอัน สอง สอง 15 น่าจะพอเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อันนี้6อัน ขอบคุณคุณโอเล่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ยังเหลืออีกเท่านี้ค่ะ เหลืออีกเท่านี้ น่าจะอีก2หน อีก2หม้อ อยู่สวีเดนใช้หม้อทอดนะคะ แม่วา ขอบมันสูงนี่ค่ะ มันไม่กระเด็น นี่ค่ะ มาทอดปอเปี๊ยะค่ะ มาทานปอเปี๊ยะด้วยกันค่ะ รับปอเปี๊ยะร้อนๆสักชิ้นไหมคะ ส่วนใหญ่พี่ก็จะใช้หม้อทอดค่ะแม่วา ถ้าทอดไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว น่าจะเสร็จแล้ว แม่น้องเร แม่น้องเรสวัสดีค่ะ แม่น้องเร พี่ทำปอเปี๊ยะทอดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเมศรีวาน ขอบคุณมากนะคะ มาทอดปอเปี๊ยะด้วยกันค่ะ คุณยายโฉม คุณยายโฉมสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ ปอเปี๊ยะที่ทอดเสร็จแล้วค่ะ อันใหญ่ดีไหมคะ คุณยายโฉมรับปอเปี๊ยะสักชิ้นไหมคะ <laughs> คุณยายโฉม รับปอเปี๊ยะสักชิ้นไหมคะ นี่ค่ะแม่น้องเร มาค่ะ มาทานปอเปี๊ยะทอดด้วยกันค่ะ อันใหญ่ กัดทีหนึ่งเต็มคำเลยค่ะ วันนี้จะไปบ้านลูกสาวแฟนค่ะ หลานๆชอบกินค่ะ ก็โตๆกันหมดแล้วล่ะค่ะ มีครอบครัวกันหมดแล้วหลานก็ ขอบคุณคุณเมย์นะคะ ขอบคุณคุณยายโฉมค่ะ ขอบคุณแม่น้องเรนะคะ ห่อไส้ไม่พอ แป้งเหลือค่ะ แม่น้องเร แป้งเหลือ ได้ทั้งหมด 33 อัน แป้งคงจะเหลือ 7 เดี๋ยวเอาไว้ห่อกุ้งทอด เดี๋ยวไปทำกุ้งทอด ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เห็นไส้ตั้งเยอะ ไม่พอค่ะ พี่ห่ออันใหญ่อะ เนี่ยค่ะ คุณเมย์ น้องเมย์ นี่ อันใหญ่ อันแรกๆอ่ะ จะได้ไส้ไปเยอะเลย แล้วมันก็ไส้ไม่พอ มือหนัก ขนาดเป็นคืบนี่เลยนี่ค่ะ น้องเมย์ เต็มมือเลย น้องเมย์ก็สวัสดีค่ะ คุณพี่ลูกหนอนคนสวย แม่น้องเลก็น่าอร่อยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีแต่ว่าเพื่อนๆลูกสาวอะเขาเมื่อปีที่แล้ววันเกิด เขาก็ทำไปช่วยงานเลี้ยงวันเกิด เขาก็บอกว่าฉันจะสั่งเธอทำบอกอุ๊ยไม่หรอกนะฉันไม่เอา <laughs> ฉันทำไม่ไหวหรอกแบบว่า เขาจะสั่งทำเราบอกว่าเราก็ทำงานเราไม่มีเวลา บางคนเนี่ยเขาคนที่ขยันเขาทำรับจ้างรับสั่งทำเขาคิดอันละ10โครนสวีเดนตก อุ้ย ตกอันละ30กว่าบาทอะเหลืออีก3อันค่ะ ได้ค่ะน้องเมย์น้องเมย์บอกว่าน่ากินจังเลยค่ะ ขอสักอันได้ไหมคะเนี่ย เนี่ยอันนี้ทอดร้อนๆเนี่ยค่ะร้อนๆต้องสุกแล้วกินใหม่ๆนะคะ แป้งมันจะกรอบ แต่กว่าเราจะไปถึงงานตอนเย็น5 โมง จะต้องวางไว้ไม่ให้ หวังว่าคงจะกรอบ <laughs> แม่น้องเลบอกขอ2ค่ะ ได้ค่ะ ขอ2ค่ะ น้องเลอันหนึ่ง คุณแม่อันหนึ่ง <laughs> เหลือ3อันสุดท้ายแล้วค่ะ แต่พี่ก็ลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ วันนี้3ไลฟ์เลยเนี่ย ผัดไส้ด้วย ห่อด้วย ทอดด้วย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ จะเอาจัดใส่ถาดนี้นะคะ แล้วเราก็ ใช้แต่ น้ำจิ้มไก่อะค่ะ น้ำจิ้มไก่ เขาใช้น้ำจิ้มไก่กันที่นี่ คนที่นี่เขากินน้ำจิ้มไก่ ไม่มีบ๊วยอะไรน้ำเป็นบ๊วยอะค่ะ น้ำบ๊วยไม่มี อ๋อ <laughs> คุณเมศรีวันบอก แม่น้องเรขอ2อัน งั้นเปลี่ยนใจขอ3อัน เพราะอยู่กัน3คน <laughs> ได้เลยค่ะ คุณเล่ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ 11 ไลค์ 13 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะ เนี่ย 3 อันสุดท้ายแล้วค่ะ 3 อันสุดท้ายแล้ว ก็คอยหมุนๆนะคะ ไม่งั้นข้างล่างมันก็จะเกรียมข้างบนก็จะขาวแบบนี้ ขอขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณยายโฉมนะคะ ขอบคุณคุณโอเล่ ขอบคุณบ่าวอุบล คุณยายโฉมไม่รับสักชิ้นเหรอคะ คุณยายโฉมไปไหนแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เดี๋ยวขอลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณมัดรวมเลยค่ะ ขอบคุณน้องลูกหนอนนะคะ ขอบคุณบ่าวอุบล ขอบคุณคุณเลาะไปเรื่อย เดี๋ยวพี่เอาขึ้นเลย เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟก่อน เดี๋ยวแป้งจะขม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอลงไลฟ์แล้วค่ะ บายบายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณคุณโอเล่ ขอบคุณแม่น้องเร ขอบคุณคุณเมศรีวันนะคะ ศรีวัน นี่อีกช่องหนึ่ง เดี๋ยวพี่ใส่ประแจก่อน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเลื่อนก่อน อุ้ยร้อน หม้อร้อน อุ้ย น้ำมันกระเด็น bye bye ค่ะ bye bye ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เขาบอกว่าไป5:30เขาเลี้ยงเป็นอาหารไม่ได้แค่ดื่มกาแฟ ก็เลยทำปอเปี๊ยะไปทานด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ bye bye นะคะ bye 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 ค่ะ love love ค่ะ ขอบคุณ ข้างบนมีสี่สาม <laughs> ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณแม่น้องเร ไปแล้วนะคะ bye bye ตัดไฮไลท์ไม่ได้ ไม่รู้ตรงไหน ทานให้อร่อยค่ะ ค่ะ แม่น้อง ขอบคุณมากค่ะ พี่หาปุ่มตัดไฮไลท์ไม่ได้เลยอะ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ สามปุ่มนี้ก็เดียนละ อ๋อ ไม่มี หาไม่เจอแล้ว bye bye ค่ะ โบกมือสีชมพูเลยค่ะ bye